ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Guitar Hero 101 EP 9 นะครับผม เย้ EP นี้ก็จะมา review กีตาร์ตัวนี้เลย Fender Stratocaster Controller นะครับผม เจ้า Fender ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ของเกม Guitar Hero แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเป็นของเกม Rock Band นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้เล่นกับเกม Guitar Hero ได้เหมือนกันนะครับผม Fender Stratocaster ตัวนี้นะครับ เป็นกีตาร์ทรง Strat เนาะ แล้วก็จุดเด่นของมันก็คือ มันมีปุ่มควบคุม 2 ที่นะครับ ก็คือตรงปลายคอตรงนี้กับตรงโคนตรงนี้นะครับ ควบคุมได้เหมือนกัน 2 ที่เนาะ ให้ดูรอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้ด้านหน้าเนาะ ส่วนอันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ ส่วนเวลาจอยตัวนี้นะครับมีน้ำหนักประมาณ 1 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนขนาดเดี๋ยวมาวัดพร้อมกันดีกว่า ความยาวนะครับอยู่ที่ 82 เซน ส่วนความกว้างอยู่ที่ 22 เซนนะครับ ถือเป็นกีตาร์ที่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยทีเดียวถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเนาะ เรามาลองฟังเสียงปุ่มกดของเจ้าตัวนี้กันดูดีกว่า เริ่มจากปุ่มนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้กันบ้างดีกว่า feel ตรงนี้จะดีกว่าตรงนี้นะครับ <laughs> ปุ่ม strum บ้างเนาะ เป็นปุ่มที่นิ่มมากเลยนะครับ ปุ่มนี้บ้าง ปุ่มนี้ก็นิ่ม ตรงนี้จะเป็นปุ่มเหมือนแบบควบคุมทิศทางนะครับ Whammy บ้าง ก้าน whammy ของตัวนี้นี่ยาวเฟี้ยวใช้ได้เลยเนาะ <laughs> มาดูการเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นกีตาร์ของ Xbox 360 เนาะ ก็หัวจะเป็นแบบนี้ นี่ ซึ่งหัวเนี่ยมันต้องใช้สายแปลงตัวนี้นะครับ แปลงเข้าคอมผ่านหัว USB นั่นเอง และที่สำคัญก็คือตัวนี้เสียบคอมแล้วใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องลง driver ใดๆเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย และสุดท้ายท้ายสุดจริงๆ แล้วก็ขอฝากร้านหน่อยละกันเป็นร้านขายกีตาร์นะครับผม เดี๋ยวนี้ในเมืองไทยค่อนข้างหายากมากเนาะ ก็ฝากร้านเล็กๆด้วยละกัน รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนนะครับผมก็ ปิ้งฝากร้านหน่อย <laughs>